อีกแล้ว
เพิ่นจะกินหอมใหญ่
เบิ่งครับเมนูครับมื้อนี้
เอามื้อนี้
ข้าวแลง ข้าวแลง ข้าวแลงได้มาสดๆครับ
ข้าวแลงครับ ได้มาตัวหนึ่งได้ปลาหมึกน้อยนี่
บ่มีมีดเนาะ
ไอ้นี่ผู้ซอยสิโชว์การกินปลาหมึกสดๆดิ้นๆนะ
ไปใส่กับว่า
ไปใส่กับบ่หมาน
เบิ่งฮะ
บ่มีมีดไหม คนบ่มีคม
เอาคนบ่หมาน ไปหาหยังก็บ่หมานเด้ แต่ว่าตอนนี้
เขาเจ้า พอดี ย่างไปเขาเดียว ถือหมึกเทะเลเทะเลมาให้
เพิ่น
<laughs> ตะขวดพุ่น เบิ่งตะขวดพุ่น เบิ่งพันขวดพุ่น
เบิ่งครับ เพิ่นไปเอา
ได้แล้ว
ปลาหมึกมาให้เมื่อกี้ฮะ
เจ้ากิน
จัดจัดจัด
คนนี้ฮะ
เจ้าเอาอันไหนเอา
อันนี้ครับ
กินให้เบิ่งนี่
นี่เดี๋ยว เอามานี่
นี่นะครับ หมึกเกาหลีสด
มันต้องมีน้ำแกมครับ เบิ่งครับ เบิ่งฮะ ผู้ซอยมันจัดการ โอ้ ดิ้นๆเลยครับ เบิ่งฮะ เบิ่งฮะ
ปล่อยเบิ่งมันดิกัน
เบิ่งครับ
นี่ครับ ปลาหมึกทะเลครับ สดๆ
สดเลยครับผม
จากเกาหลีใต้ครับ
ของแท้นะ เบิ่งครับ
ไม่มีอะไรครับ กินกับหอมนี่
บ่แม่นว่าหาบ่หมานดอก หาบ่เป็น
เรื่องนะ
เบิ่ง เบิ่ง
ไปครับ ไป
เอ้ย มับเอาไว้ โอ้ สุดยอด
เขาเจ้าหาเป็นเขาเจ้าก็ได้เนาะ แต่เฮาหาบ่เป็นเนาะ
กินแต่แซ่บแท้วะ ผู้ซอยไหม
เอาลอง
สุดยอด เอา
โอ้ ยังง่อยอยู่ดิ
เอา ยังดิ้นอยู่นะ นั่น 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 เอา
ตาย
ไปเพื่อน
คำแข็ง
ปั๊บ มา สุดยอด สดๆ จาก
หวาน
ทะเลครับ โอเคครับผม
คนหาอีก